นี่ฉันได้ข่าวว่านางกวางอ่ะจะได้เลื่อนตำแหน่งใช่ไหม
ใช่ แล้วนี่แกรู้ได้ไงอะ
แกรู้อะไรไหมในเกม ว่าจริงๆแล้วอ่ะตำแหน่งนั้นอ่ะ มันเป็นของแก แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าอีกวางอ่ะไปทำอีท่าไหนนะ ถึงได้เลื่อนตำแหน่งแทนแก
สวัสดีกวาง
เอ้า
นี่ฉันซื้อขนมมาฝาก
โห ขอบใจมากเลยนะเพื่อน นายนี่ใจดีกับเราจริงๆนะเนี่ย
ไม่หรอกแก ฉันเห็นแกเครียดอ่ะฉันก็เลย พยายามทำให้แกไม่เครียดอ่ะ
นี่แกรู้ไหมว่าที่ฉันเครียดเนี่ยก็เพราะว่าหัวหน้าบอกว่าจะเลื่อนตำแหน่งให้ฉัน แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องเคลียร์งานที่โต๊ะเนี่ยให้เสร็จภายในสองวัน ถึงจะเลื่อนตำแหน่งให้ แล้วแกดูดิ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะ ฉันจะทำเสร็จทันได้ยังไงอะ
โห นี่กวาง ถ้าแกทำงานหักโหมขนาดเนี้ย แกจะเป็นบ้าเอานะ
อืม ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละใกล้แล้วเนี่ยใกล้จะเป็นบ้าแล้ว
นี่ แต่แกอย่าลืมสิว่าฉันเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันนะ เดี๋ยว ฉันช่วยแกทำเอง
เฮ้ย จริงดิ ขอบใจมากนะเพื่อน ถ้าฉันได้เลื่อนตำแหน่งอ่ะ ฉันจะบอกหัวหน้าให้เลื่อนตำแหน่งให้แกด้วย
งั้นเราเริ่มทำกันเลยไหม ไปเดี๋ยวฉันช่วย เดี๋ยวฉันช่วยเอกสารตรงนี้ก่อน
ฉันหาไอ้ตรงนี้อยู่อ่ะ ฉันมาก็อยู่แกลองแกลองไปหาลองตรงนั้น
หืม ไอ้สองคนนี้มันทำอะไรกันอยู่วะ ไฮสวัสดีจ้าพวกแกทำอะไรกันอยู่เหรอจ๊ะ
เอาบาสนี่ แกจะมาช่วยฉันทำงานอีกคนหนึ่งใช่ไหม
<laughs> เปล่าหรอกจ้ะฉันขอยืมตัวเกมหน่อยได้ไหมจ๊ะพอดีมีเรื่องจะคุยกับเกมนะจ๊ะ
คุยตรงนี้ก็ได้นี่แก ก็เพื่อนกันทั้งนั้นน่ะ
ไม่ได้หรอกจ้ะมันเป็นความลับนะแก ได้ไหมเดี๋ยวเราไปคุยกันที่ร้านกาแฟฝั่งตรงข้ามเนี้ยนะ นะขอยืมแป๊บเดียวเอง
แหม เดี๋ยวนี้มีความลับนะ
เออ ก็ได้ งั้นเดี๋ยวฉันตามไปแล้วกัน
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันไปรอที่ร้านกาแฟนะ
อืม อันเนี้ยฉัน ก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว โอเคมา เอา เอาไปวางไว้นู่นเลยเดี๋ยวลืมอีก
จะเสร็จไหมเนี่ย
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ จะมีคนช่วย
อืม แกฉันว่าแกรีบไปคุยอะไรกับไอ้บาสก่อนดีกว่า
อ่ะก็ได้งั้นเดี๋ยว ฉันกลับมาใหม่ อืม อย่าลืมนะแก นี่
จ้า
คืน
นี่เกม
เอ๊ะ นี่แกนัดฉันที่ร้านกาแฟไม่ใช่หรอแล้วทำไมแกมาอยู่ตรงนี้ได้อะ
นี่ฉันได้ข่าวว่านางกวางอ่ะจะได้เลื่อนตำแหน่งใช่ไหม
ใช่แล้วนี่แกรู้ได้ไงอะ
แกรู้อะไรไหมนะเกม ว่าจริงๆแล้วอ่ะตำแหน่งนั้นอ่ะ มันเป็นของแก แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าอีกวางอ่ะไปทำอีท่าไหนนะ ถึงได้เลื่อนตำแหน่งแทนแก
จริงเหรอบาส
ก็จริงนะสิเกมฉันเนี่ยได้ยินเต็มสองรูหูเลยนะ ตอนแรกฉันก็คิดไปคิดมานะว่าฉันจะมาเล่าให้แกฟังดีไหมแต่แกเป็นเพื่อนรักฉันไง ฉันน่ะไม่อยากให้กวางอ่ะมันหลอกใช้แกไง ฉันน่ะหวังดีกับแกจริงๆนะเกม ฉันคิดว่านะยายกวางอ่ะไม่ใช่คนดีอย่างที่แกคิดหรอก
จะทำเสร็จทันไหมวะเนี่ย เกมเมื่อไหร่จะมาเนี่ย คุยนานจัง เฮ้ยมาแล้ว แกมรีบๆเลย นี่ แกเป็นอะไรของแกเนี่ย ทำไมแกทำหน้าแบบนี้อ่ะ หรือว่าแกไปทะเลาะกับไอ้บาสมา
แกไม่ต้องพูดเลยนะกวาง ที่แกได้เลื่อนตำแหน่งอะ ก็เพราะว่าแกเอาตัวเข้าแลกกับบอส เพื่อที่จะได้เลื่อนตำแหน่งใช่ไหมกวาง
ไอ้เกม แกพูดแบบนี้ได้ยังไงอะ แกเป็นเพื่อนรักฉันนะเว้ย
แล้วมันจริงไหมล่ะกวาง เพื่อนรักกันอ่ะเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอก นับตั้งแต่วันนี้ไปอ่ะแกกับฉันอ่ะเราเลิกเป็นเพื่อนกัน
ไอ้เกมเดี๋ยวก่อนสิวะไอ้เกมกลับมาคุยให้รู้เรื่องก่อนนะเว้ย อะไรของมันวะ
กวางฉันขอบใจแกมากๆเลยนะเพื่อนรักที่แกอะที่ทำให้ฉันได้เลื่อนตำแหน่งพร้อมๆกับแกเลยอ่ะ
ก็แกเป็นเพื่อนฉันนี่แล้วอีกอย่างหนึ่งแกก็หวังดีกับฉันด้วยฉันก็ต้องสนับสนุนแกสิ
ขอบใจมากๆเลยนะจ๊ะเพื่อนรักฉันอะรับรองเลยว่าฉันอะจะไม่ทำให้แกผิดหวังเหมือนกับไอ้เพื่อนเลวๆอย่างไอ้เกม ไปดีกว่ากวางไปทำงานที่เรารักกันดีกว่าเนาะ
ไปจ้ะ
ไปจ้าฉันรักแกนะกวาง
ไม่น่าเลย ฉันไม่น่าหูเบาไปเชื่อคำพูดของไอ้บาสมันเลย สุดท้าย ไอ้บาสมันก็ได้ในสิ่งที่มันวางแผนเอาไว้ ฉันขอให้แกรู้ตัวตนที่แท้จริงของไอ้บาสในเร็ววันนี้นะเพื่อน และฉันจะคอยเป็นห่วงแก และจะคอยดูแลแกอยู่แบบห่างๆ ฉันรักแกนะเพื่อน
นี่ ทำไมแก คิ้วขมวดขนาดนั้นน่ะ นี่อย่าบอกว่าแกทะเลาะไก่บาสมานะ
แกไม่ต้องมาพูดเลยกวาง ที่แกได้เลื่อนตำแหน่งอะเพราะว่าแกเอาตัว
ไอ้เกม
ขอใหม่ได้ปะมันโดนคอ โดนคอดิโดนแก้มมันเลย โดนแก้มเลยวะ
เอาเราไม่เล่นต่อด้วยอ่าเรียบร้อยพี่กวางเล่นดี
ไอ้กวางแม่งเล่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เล่นเลย
นะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่แล้วมันจะแดงไงต้องจับไปแล้วทีเนี้ย
เออ
มันจะแดงแล้ว
เอาพร้อมพร้อมพร้อม
อ่ะ
นั่น
ไอ้เกม
เขาไม่เอา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นไป
จริงเหรอบาส
ก็จริงนะสิเกม ก็ตอนแรกนะฉันคิดไปคิดมาแล้วว่าฉันจะมาบอกแกดีไหม อ๋อเออพูดผิดขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ